สิ่งที่น่ากลัวนะครับของสิ่งที่ผมรู้สึกนะครับว่ามันน่ากลัวกว่าการาฟนะครับการสิ่งที่น่ากลัวกว่ากราฟนะครับใครอยากรู้บ้างว่าอะไรคือสิ่งที่ผมกลัวในในการเทรดที่สุดนะครับใครอยากรู้กด222มาหน่อยกด222มานะฮะถ้าอยากรู้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ ราอาจจะคิดนะครับว่าในการเทรดเนี่ยกราฟหรือเปล่าที่น่ากลัวที่สุดนะครับหรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับผมบอกเลยนะครับว่าหลังจากผ่านประสบการณ์มาเยอะๆเนี่ยนะครับสิ่งที่มันน่ากลัวจริงๆเนี่ยมันมีอยู่นะครับผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็กลัวอยู่คนส่วนใหญ่กลัวนะครับแต่ไม่รู้ตัวว่าคุณกําลังเผชิญกับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของกราฟอยู่นะครับสิ่งที่น่ากลัวมากๆครับมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวจริงๆครับสำหรับผมนะในในตลาดนี้นะครับมันน่ากลัวกว่าการเข้าออเดอร์มันน่ากลัวกับกลนการติดเทรดติดลบนะฮะมันน การาฟสะบัดสวิงอีกนะครับมันน่ากลัวจริงๆนะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากและจะเป็นสิ่งที่ที่นั่งน่ากลัวอยู่ต่อไปนะครับมันจะยังน่ากลัวอยู่ต่อไปนะครับตราบเท่าที่คนไม่มีสติมันก็จะยังน่ากลัวต่อไปนะครับมันน่ากลัวจริงๆนะฮะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีสติ ไม่ไม่เปิดไม่เปิดใจรับรู้เรื่องนี้ต้องลองฟังนะฮะหนึ่งนะครับถ้าคุณไม่มีสติ2คุณไม่ได้ให้ความสําคัญกับเรื่องนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องที่น่ามันน่ากลัวตรงที่ว่าคุณจะไม่รู้ตัวว่าคุณกําลังเผชิญกับมันอยู่นะครับสิ่งที่น่ากลัวมากๆสําหรับผมในเรื่องของการเทรดนะครับเพราะว่าผมอะผมเทรดมาประมาณตอนนี้น่าจะเข้าปีที่8นะครับเราผ่านประสบการณ์มาเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ของการไปฝากเขาเทรดเทรดเองเทรดได้เทรดไม่ได้นะครับ โน่นนี่นั่นนะครับแต่เชื่อไหมครับว่าทุกอย่างนะครับทุกอย่างแก้ไขได้หมดครับมีอยู่สิ่งเดียวเท่านั้นนะครับที่แก้ได้แต่ยากมากแต่ถ้าแก้ได้แล้วคุณผ่านได้เลยครับมันคือนิสัยครับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสําหรับผมนะครับในเรื่องของ การเทรดในตลาดนี้นะครับไม่ใช่กราฟครับแต่เป็นนิสัยของเราเองครับนิสัยของเราเองบางคนไม่รู้นะครับบางคนไม่รู้นะครับว่าคุณตัวคุณเองมีนิสัยอย่างไงแล้วก็แก้ไม่ได้ด้วยแก้ไม่ได้ด้วยซึ่งผมบอกนะคะว่าลองลองนึกภาพตามนะคบว่าถ้าคุณเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดถ้าคุณเป็นคนขี้หงุดหงิดแล้วมีเพื่อนมาบอกคุณว่าเฮ้ยย่งหงุดหงิดดิคุณจะหงุดหงิดไหมหงุดหงิดปะของขึ้นบอกก็บอกแล้วไงว่าไม่หงุดหงิดนี่มันจะเป็นฟีลนี้นะฮะจะบอก คุณเป็นคนหัวร้อนนะคุณเป็นคนหัวร้อนนะไม่ได้หัวร้อนอะไรเนี่ยนรื่างปะมันมันเป็นมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวตรงที่ว่ามันไม่ใช่แก้ไม่ได้แต่มันแก้ยากมากนะครับมันแก้ยากมากเชื่อไหมทุกวันนี้การการไอ้แม้กระทั่งคนที่มาเรียนในคลาสผมอะนะครับเรียนเซตอัพไปอะถามว่ายากไหมเรียนเขาเรียนกับผมวันเสาร์อะวันจานานนันทร์อังคารก็เทดได้แล้วอะ นึก่าว่าโคตรง่ายเลยใครบอกว่าการใครบอกว่าความรู้ในการเทรดจะเทรดกราฟยากไม่จริงครับคุณเรียนกับผมคลาสเดียว7,900บาทปัจจุบันน่ะเรียนคลาสเดียวคุณก็เข้าใจมองกราฟบ่อยๆก็มองออกแล้วนะึก่าไหมฮะเราเราเราจะเข้าใจกราฟเลยเราจะมองเห็นกราฟเลยเซตอัพเดี่ยมันเป็นเรื่องที่โคตรง่ายการแก้ที่เซตอัพการแก้ที่มั m a น a เม m e n t อะไรเงี้ยครับ โคตรง่ายฮะไม่ใช่เรื่องน่ากลัวสกักน,นิดหลายคนจะชอบคิดว่าสิ่งที่น่ากลัวของตลาดนี้มันคือการที่เราเราไม่มีความรู้แล้วเราเทรดหรือเปล่ามันฟีลนั้นนะครับหลายคนจะชอบคิดว่าเรื่องนั้นน่ะน่ากลัวที่สุดแต่เชื่อผมเถอะเรื่องนั้นอ่ะโคตรง่ายเซตอัพมองการดูตลาดการเข้าใจกราฟอะไรเงี้ยเรียนคัสผมคัสเดียวก็เข้าใจแล้ว ต้องอะไรเยอะนะมันง่ายจริงครับแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับผมและมันยากมากสําหรับผมนะครับมันคือนิสัยใจคอของคนเพราะว่ามันเป็นการสั่งสมมันนานมากแล้วถ้ามันไม่เกิดการซีโรล,ลาบผมจะใช้ขอใช้คํานี้นะครับถ้าเราไม่เกิดการซีโรล,ลาบคืออารมณ์แบบฉันยอมแล้วแบบแบบร้อยเอร์เซ็น่ะถ้าคุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ยอมมันคุณจะยังเป็นเหมือนเดิมแต่ถ้าคุณ คุณจะสามารถแก้ไขมันได้เมื่อคุณยอมแล้วฉันแบบคำว่าซีโราบคืออารมณ์แบบยอมนอนแผ่ไปกับพื้นเลยอ่ะฉันฉันยอมแล้วฉันไม่ไหวแล้วฉันขอฉันขอซีโราบให้กับการเป็นแบบนี้ของฉันต้องเป็นแบบนั้นเลยคุณถึงจะสามารถสตาร์ทโอเวอร์ได้คือเริ่มใหม่ได้ไม่งั้นมันจะเป็นครับมันไม่งั้นมันจะมีครับอารมณ์ของการที่ก็ฉันเป็นของฉันอย่างนี้แล้วเธอจะทําไหมมันจะเป็นมันจะมีฟิลนั้นอยู่ครับซึ่งถ้า ถ้ามันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วคุณยังแฮปปี้กับมันคุณจะไม่สามารถแก้ไขและเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยครับแต่ถ้าคุณยอมจริงๆคุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ครับมันเป็นสิ่งที่ผมทําไมผมผมถึงพูดว่าสิ่งนี้นเป็นสิ่งที่ผมกลัวที่สุดนะครับเพราะว่าผมก็เป็นคนที่สั่งสมนิสัยของการเทรดแพ้มันนานเกินไปนึกภาพไหมครับผมเนี่ยทำไมกว่ากว่าที่จะ เปลี่ยนได้ผมใช้เวลา3ามปีะนะครับสปีเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผมอย่างที่ผมเคยเล่าคือ,อ,อประสบการณ์ที่เคยเล่าอ่ะมาเล่าอีกครั้งมันอาจจะเป็นเรื่องขำๆครับแต่ลองฟังผมดีๆไหนใครยังฟังผมอยู่บ้างกดห้าให้หน่อยยังฟังอยู่นะลองอยากให้ลองฟังเรื่องนี้ดูนะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับแล้วก็น่าค้นหายอยู่นะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวสําหรับเทรดเดอร์ที่เทรดมานานแล้วยังไม่ประสบความสําเร็จมือใหม่เนี่ยจะแก้ง่ายมากแต่ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ มือใหม่จะจัดการเรื่องนี้ได้ง่ายมากครับเพราะว่าเขาไม่เคยผ่านประสบการณ์การเทรดแบบนิสัยเสียมาก่อนนะครับแต่แต่ถ้าแต่ถ้านิานสัยก่อนเทรดเป็นนิสัยหัวร้อนหรืออะไรก็ตามที่เคยเผชิญมานะฮะมันก็อาจจะผสมปนเปนไปกับการเทรดเหมือนกันนะผมนะครับเป็นคนที่เมื่อก่อนนะครับผมทําธุรกิจนะครับแล้วก็ไม่ได้สนใจหรือแคร์ ในการเทรดมากนะักผมแค่เทรดไปกับเพื่อนเหมือนเทรดเอาสังคมนะครับผมรู้สึกว่าพอร์ตแตกแสนหนึ่งเป็นเรื่องปกติมากสามสามพันเหรียญเนี่ยการเสียเงินแสนหนึ่งมันปกติมากเพราะว่าเราหาเงินจากทางอื่นพอได้อยู่ถูกไหมครับเอ้โอเคมันก็คงเป็นเรื่องของการลงทุนเหมือนลงทุนแล้วเสียและกันมองอย่างนั้นนะครับเทรดแบบเฟรนด์ฟอลโล่เทรดเทรดแบบสู้กราฟเทรดแบบโอเวอร์หลดแบบไรทิศทางเทรดแบบเทรดแบบว่าแทงเลยอะ่ะ นะครับแทงขึ้นแทงลงอย่าเรียกว่าเทรดเรียกว่า,เร,วาเรียกว่าการเรียกว่าการคาดเดาในการเทรดมากกว่านะครับมันเป็นเรื่องที่สั่งสมนิสัยแบบนั้นอะ่ะมาเป็นปีปีปี2ป,ปีเลยด้วยซ้ำคุยขำๆกับเพื่อนครับว่าแตกเดี๋ยวก็เติมโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเติมได้เพื่อนเพื่อนพาเทรแตก เอาไงเดี๋ยวเอาใหม่เพื่อนเชื่อว่าเพื่อนเก่งสุดนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เก่งมากเราเป็นมือใหม่เราก็แค่เทรดตามเพื่อนเดี๋ยวก็คงได้เงินแหละเพราะเพื่อนมีประสบการณ์มากกว่าไม่ได้คิดที่จะทําความเข้าใจอะไรการาฟเลยครับไม่ได้สนใจอะไรด้วยซ้ำก็กดไปงั้นแหละนะสุดท้ายมาดูการาฟมองอะไรไม่ออกเลยครับเฮ้ยอะไรวะต้องบายหรือเซลกันแน่เฮ้ยเ้ยมึงต้องบายหรือเซลวะเนี่ยถามเพื่อนอยู่นี้อยู่เรื่อยสะสมสั่งสมนิสัยแบบนี้นะครับมาเป็นปีๆแล้วทับถมแล้วทับถมอีกทับถมแล้ว,ท,ลวทับถมอีก จนแกโคตยากมันเหมือนเป็นการเสพติดไปแล้วครับนิสัยอะมันคือการเสพติดอย่างหนึ่งครับยิ่งคุณทําอะไรซ้ําๆนานๆแล้วคุณไม่ตระหนักรู้และไม่ยอมแพ้ไม่ซีโรล,ลาบให้กับการเป็นแบบนั้นของคุณไม่ยอมว่าฉันทําแบบนี้ไม่เวิร์กอะ่ะไม่ สิ่งที่ฉันทํามันเวิร์กแล้วฉันจะไม่เปลี่ยนหรอกฉันก็แค่อาจจะต้องหาครูดีคนใหม่ฉันก็แค่อาจจะต้องหาโค้ชคนใหม่ไปตามเพื่อเทรดฉันอาจจะต้องหาใครสักคนมาเป็นไบบุลให้ฉันพึ่งเพิ่มเติมไม่ได้อยากจะเรียนรู้ถ้าเราไม่ได้ยอมถ้าเราไม่ได้ยอมตรงนั้นเลยคําว่ายอมของผมนี่คือแบบยอมให้ตัวเราเองเนี่ยได้ได้หยุดการทํานิสัยแบบนั้นแล้วก็ยอมให้ตัวเราเองเนี่ยได้ได้ได เปิดรับอะไรใหม่ๆเข้ามาเพื่อที่จะดอัปเกรดตัวเองนะครับนึกภาพไหมครับเพื่อที่จะอัปเกรดตัวเองเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะทำให้ตัวเราเป็นคนใหม่อยากฉัฉฉฉันอยากจะเป็นคนใหม่แล้วฉันไม่พอใจกับการเป็นของคนตัวชั้นคนเดิมในวันที่ผมไม่เหลืออะไรแล้วนะครับในด้านของธุรกิจที่ทําคือโควิดมันมาแล้วมันเจ๊งอ่ะไอในวันที่ในวันที่เรา จำเป็นจริงๆที่จะต้องเทรดให้ได้อะแล้วเงินมันมีจํากัดไม่ได้ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนที่ทําธุรกิจไปเดือนถัดมาก็มีแคชฟลูมีไรายได้เข้ามาใหม่ธุรกิจลุ่งเรืองมากครับคิดดูว่าลุ่งเรืองขนาดไหนเติมเติมเดือนละ3,000เหรียญแล้วแตกไม่ซีเรียสอะเติมเดี๋ยวเดือนหน้าเติมใหม่เพื่อน 3, เพจสามพันเหรียญไม่เป็นไรนะครับธุรกิจมันลุ่งเรืองแต่ในวันที่โควิดมันมาทุกอย่างมันหยุดแล้วมันเจ๊งทั้งหมดแล้วเราจะต้องเทรดเท่านั้นะเราจะต้องหาไรายได้จากการเทรดให้ได้อะ จุดนั้นแหละครับคือจุดที่ผมเข้าใจจริงๆตัวเองจริงๆครับว่าเราควรจะวางไอ้สิ่งที่นิสัยที่เราทํามาตลอด2อสปีในเรื่องเทรดเนี่ยนะครับวางซะแล้วต้องทําตัวเองใหม่ให้ได้นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครับมันไม่เกี่ยวกับว่าอุ้ยฉันไปเรียนที่นูน่นที่นี่แล้วฉันจะเปลี่ยนแปลงแต่คุณจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณไม่อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเทรดด้วยซ้ํา เรื่องอื่นก็ได้คุณอาจจะขายของออนไลน์อยู่คุณอาจจะทําธุรกิจอื่นๆอยู่อะไรเงี้ยคุณอาจจะหร,หรือแม้กระทั่งคุณอาจจะทำงานประจําอยู่ถ้าสมมติคุณเป็นคนหนึ่งที่ยอมรับตัวเองได้จริงครับว่าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงะคุณอยากที่จะอัปเกรดตัวเองครับคุณถึงจะเปลี่ยนแต่ถ้าคุณเปลี่ยนไม่ได้มันก็ไม่เปลี่ยน แล้วนี่แหละเขาคือเรื่องที่โคตรน่ากลัวสำหรับผมมันน่ากลัวตรงไหนหรู้ไหมมันน่ากลัวตรงที่ว่าไอ้คำว่าไม่ยอมสีโรลราบของคนเนี่ยมันแข็งเหลือเกินมีเทรดเดอร์ที่มาเรียนกับผมเยอะนะครับมีเทรดเดอร์ที่เรียงกับผมเยอะมีเทรดเดอร์ที่เรียนเทรดแล้วประสบความสำเร็จอัพเอ็ดอัพตัวเองจนสำเร็จกับคนที่ไม่สำเร็จก็มีนะครับส่วนใหญ่เชื่อไหมครับติดอะไรรู้ปะติดไอเนี่ยแหละฉันเคยเทรดแบบนี้มาก่อนเอ้ยแล้ว ต่อยากเทรดได้นะแต่ไอที่เคยเทรดไม่เวิร์กหรอกนะครับแต่พอมาเรียนกับผมแล้วแล้วพอผมบอกให้ลองทําแบบนี้ดูไม่ฉันไม่ทําฉันจะฉันขอทําแบบเดิมได้ไหมฉันขอเธอมททาแบบนี้นแต่แต่มีเซตอัพของ ขอเอาเซตอัพมาเสริมแล้วกันเซตอัพที่ผมสอนไมซ์ที่ผมสอนมันก็ดีนะแต่ขอเอามาเสริมแล้วกันแต่ขอทําแบบเดิมได้ไหมผมเลยบอกค่ะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนกันง่ายๆซึ่งผมเข้าใจครับผมผมไม่ได้ผมไม่ได้จะกล่าวโทษหรืออะไรนะครับแต่ผมเข้าใจจริงๆผมเข้าใจจริงๆว่ามันไม่ได้เปลี่ยนกันได้ง่ายๆแต่สุดท้ายมันจะเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อคุณอยากที่จะเปลี่ยนคุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ก็ต่อเมื่อคุณตัดสินใจและอยากที่จะเปลี่ยนแต่ถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนคุณก็จะอยากเป็นคนเดิม แม้จะเรียนเซตอัพไปแล้วแต่ถ้าสมมติว่าคุณยังเอาสิ่งที่คุณทําแล้วไม่เวิร์กในอดีตมาทําอยู่ปัจจุบันเพราะคุณบอกว่าก็ฉันเป็นคนอย่างนี้ฉันอยากทําอย่างนี้ยังทําเหมือนเดิมอยู่มันก็ไม่เปลี่ยนครับมันก็จะเป็นเหมือนเดิมเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้ยอมฉันรับไม่ได้แล้วนะกับสิ่งที่ฉันทําอยู่นี้พอกันทีถ้ายังไม่ได้มีฟิลันนะหรือความรู้สึกแบบนั้นนะครับมันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเลยมันจะไม่เกิดการกระเพื่อมของตัวคนเลยตัวคุณจะยังอยู่เหมือนเดิม คุณจะยังอยู่เหมือนเดิมคุณจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงการกระเพื่อมอะไรเลยคุณจะยังอยู่เหมือนเดิมลองนึกภาพดูนะครับบางทีนะสมมตินะเรียนเรียนคลาสผมไปปุ๊บเนี่ยนะฮะเรียนคลาสผมไปปุ๊บผมบอกอลองเอาไปลอง กดเทรดเองดูจะได้เข้าใจฟิลผ่านไป3เดือนยังไม่ลองเทรดเองเลยสุดท้ายเทรดตามผมเหมือนเดิมแล้วพอเทรดตามผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมันจะกลับมาหน้าทุนแล้วกลัวปิดไม้อะไรเงี้ยนะครับอุ้ยบวกไป200จุดแล้วเก็บก่อนผมเก็บ2000จุดผมเก็บ2,000จุดคุณเก็บ200จุดคําถามครับเ้วเมื่อไหร่เราจะเป็นคนหนึ่งที่มั่นใจเราถือ2 0 0 0จุดได้บ้างละ่ะเมื่อไหร่มันจะเกิดแรงกับเพื่อมกับตัวคุณนึกภาพไหมครับว่าแล้วเมื่อไหร่ล่ะคุณถึง จะเปลี่ยนนิสัยของตัวเองสักทีนั่นแหละครับเรื่องที่ผมโคตรกลัวผมกลัวอะไรรู้ไหมครับผมไม่ได้ผมไม่ได้กลัวใครใครเปลี่ยนได้ไม่ได้งนะียผมเข้าใจครับแต่ว่ามันจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อคุณอยากเปลี่ยนนะแต่ถ้าถามผมผมจะบอกเลยนะคะว่าผมกลัวตัวผมเองกลับไปเป็นคนเก่าที่ไม่มีวินัยในการเหตุมากๆนะ ทำไมผมถึงต้องรักษาจิตรักษาใจรักษาวินัยของตัวเองเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมต้องหยุดหัวร้อนเมื่อไหร่ต้องหยุดตัวเองเทรดเสียต้องพักแม้ว่าจุดถัดไปมันจะโคตรสวยเทรดได้ต้องถือมั่นใจในจุดเข้ารอเซตอัพค่อยเข้าเทรดทำไมผมต้องทำแบบนั้นตลอดทำไมทำไมต้องทำแบบนั้นตลอดเพราะผมกลัวกลับไปเป็นคนเดิมคนที่ไม่มีวินัยมาก่อนแล้วก็เทรดเสียแตกแล้วแตกอีกพอจะเก็ตไหมฮะบอกเลยว่าเรื่องนี้โคตรโหด คุณจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อคุณอยากเปลี่ยนครับนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะพูดวันนี้นะฮะใครพอจะเข้าใจเรื่องที่ผมพูดบ้างนะครับแล้วพอจะ,จะไเป็นกสกิดตอมอะไรไห้คุณได้บ้างนะครับกดเก้า้ามาให้หน่อยนะฮะกด9 9้าก้ามาให้หน่อยนะต้องทาเสียงเบาๆด้วยนะจะได้รู้สึกว่ามันน่ากลัวจริงๆนี่น่ากลัวไหมน่ากลัวเนาะน่ากลัวนะเรื่องนี้น่ากลัวจริงๆครับ มันเป็นเรื่องเงินจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องนิสัยของคนฮะผมบอกเลยคนที่เทรดสาเร็จแลวไม่สําเร็จครับมันไม่ได้เกี่ยวกับเซตอัพไม่ได้เกี่ยวกับความรู้ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรหรอกครับคนที่สําเร็จกับไม่สำเร็จมันต่างกันแคน่เรานิสัยไม่เหมือนกันเท่าน,นั้นเองครับคนไทยเป็นยอดนักสู้หลายคนก็บอกนะครับเลือดย่าโมมันแรงเหลือเกินคนไทยเป็นยอดนักสู้ครับหลายๆคนก็บอก พร้อมปะทะพร้อมบวกตลอดเวลาแต่บอกเลยนะถ้าคุณจะมาเทรดจริงๆอ่ะสิ่งที่คุณจะต้องทำครับคือคุณจะต้องเลิกปะทะได้แล้วครับใครที่กําลังสู้กับทองอยู่ทองมันไม่ได้แคร์หรอกนะครับเหมือนคุณกําลังเอามือเปล่าเปล่าคุณไปต่อยก้อนหินแล้วมือคุณกําลังแตกแล้วคุณก็บอกว่าเดี๋ยวจะต่อยให้แรงขึ้นนึกออกปะคุณกําลังเอามือเปล่าคุณอ่ะต่อยหินโดยที่คุณไม่ได้รู้อะไรเลยนะนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับจอมยธนะจอมยุศใส่ปราณเข้าไปอาจจะหมัดแข็งขึ้นต่อยหินแตกนะแต่เอาความจริงนะเอาความจริงนะความจริงคือ มือคุณมันนิ่มแล้วคุณกําลังต่อยหินแข็งๆอยู่แล้วมือคุณกําลังแตกแต่สิ่งที่คุณทําคือคุณต่อยแรงขึ้นนั่นแหละครับคือการที่คุณกําลังเทรดและสู้กับกราฟอยู่คุณคิดว่าตัวเราคุณคิดว่าคุณแจ๋วสุดคุณคิดว่ากราฟสู้คุณไม่ได้หรอกคุณเป็นเลือดนักสู้แต่สุดท้ายเป็นยังไงครับเราก็เจอกราฟตอกกับอย่างสะสมเฮ้ยแต่ถ้าคุณเข้าแต่ถ้าคุณเข้าใจตลาดจริงๆคุณเข้าใจกราฟคุณได้ศึกษามันมากพอคุณฝึกฝึกวินัยมากพอฝึกวินัยมากพอฝึก ฝึกนิสัยของตัวคุณเองมากพอสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคืออะไรอ่ะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือคุณไงแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดครับมันจะไม่ใช่เปลี่ยนแปลงแค่นิดๆหน่อยๆแต่แค่คุณเปลี่ยนตรงนี้ได้คุณจะเปลี่ยนแบบก้าวกระโดดคนส่วนใหญ่ทำไมเทรดไม่สําเร็จมันไม่เกี่ยวค่ะว่าคุณเก่งไม่เก่งมันเกี่ยวกับนิสัยเปลี่ยนนิสัยได้คุณก็เปลี่ยนชีวิตคุณแต่ถ้าคุณเปลี่ยนนิสัยไม่ได้ชีวิตคุณก็ยังเหมือนเดิม